สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับ นักศึกษาที่ลงวิชาเลือกเสรีในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในรายวิชาการสำรวจและอนุรักษ์อาคารพื้นถิ่นนะครับของครูนะครับก็คือของอาจารย์สิทธิรักษ์แจ่มใสกับอีกหมู่เรียนหนึ่งที่ลงในรายวิชาการสำรวจและอนุรักษ์สถาปัตยกรรมท้องถิ่นนะครับ ในชื่อของอาจารย์ลำเกิงจันทร์ส่องนะครับ วันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับหรือว่าสัปดาห์แรกในภาคเรียนนี้ที่เราจะได้พูดคุยนะครับ ซึ่งครูขออนุญาตไม่ได้สอนสดทางทางซูมนะครับหรือว่าทางออนไลน์ทางอื่นครูขออนุญาตอัดเป็นคลิปในการบรรยายนะครับ เพราะว่าครูต้องพยายามปรับปรุง แล้วก็ต้องพยายามเช็คลักษณะในการสอนนะครับ เลยต้องขออนุญาตสอนในลักษณะอัดเป็นคลิปสอนนะครับ ทีนี้ในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นภาคเรียนที่มีสถานการณ์ของโควิดเข้ามามีผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอนของเราค่อนข้างจะจะเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นรูปแบบในการสอนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะครับ เราจะสอนเป็นออนไซต์ก็คือสอนกันจริงๆที่ห้อง หนึ่งเก้าสองหนึ่งสาม นะครับ ในเวลา เก้าจุดสามศูนย์ น นะครับ ถึงเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ทีนี้ในภาคเรียนนี้นักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในวิชาการสำรวจและอนุรักษ์อาคารพื้นถิ่น แล้วก็การสำรวจและอนุรักษ์สถาปัตยกรรมในท้องถิ่นนั้นนะครับ หมู่เรียนหนึ่งจะมีประมาณ ห้าสิบ คน สองหมู่เรียนก็ประมาณ หนึ่งร้อย คนนะครับ ทีนี้ก่อนจะเข้ามาเรียนนั้นครูขออนุญาตนะครับว่าเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าถ้าเรียนวิชานี้เราจะได้เรียนเรื่องอะไรบ้าง เราต้องศึกษาเรื่องอะไรบ้างนะครับ วิชาที่หนึ่งนะครับ คืองานสำรวจและอนุรักษ์อาคารพื้นถิ่นนะครับ ภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า local building Conservation นะครับ Survey นะครับ วิชานี้ก็จะเป็นสามหน่วยกิตนะครับ ทีนี้ในคำอธิบายรายวิชานั้นเขาเขียนบอกว่าให้เราศึกษารูปแบบสถาปัตย์อาคารพื้นถิ่นในเขตอีสานลุ่มน้ำโขงนะครับ ศึกษาแนวคิดในการออกแบบวางผังนะครับ หน้าที่ใช้สอยวิเคราะห์รูปทรงนะครับ การใช้ที่ว่างและส่วนประกอบของสถาปัตยกรรมพื้นถิ่น เช่นอาคารทางศาสนานะครับ และอาคารที่พักอาศัยเป็นต้นนะครับ แล้วออกปฏิบัติการสำรวจอาคารพื้นถิ่นอย่างน้อยหนึ่งพื้นที่นะครับ เพื่อบันทึกเป็นฐานข้อมูลในการอนุรักษ์โดยเสนอเป็นรายงานนะครับ การสำรวจภายใต้การกำกับดูแลของอาจารย์ผู้ดูแลในรายวิชานะครับ นั่นก็หมายความว่าจริงๆในรายวิชานี้ก็พยายามดึงถึงความเป็นตัวตนของเราพื้นถิ่นของเรา เพราะในรายวิชานี้มันมีคำว่าพื้นถิ่นหรือว่าท้องถิ่นอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆอาคารอาคารพื้นถิ่นก็ไม่ได้อยู่ไกลจากตัวเรามากนะครับครูขออนุญาตไปที่คำอธิบายรายวิชาในรายวิชาที่สอง ซึ่งเป็นคำอธิบายรายวิชาที่ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นถามว่าสองรายวิชานี้พวกครูเลยสอนเป็นเป็นทีมนะครับ ในรายวิชาที่สองคือการสำรวจและอนุรักษ์สถาปัตยกรรมในในท้องท้องถิ่นนะครับ ก็ใช้คำว่า local นะครับ architect นะครับ survey นะครับ วิชานี้ก็จำนวนสามหน่วยกิตเหมือนกัน วิชานี้เขาบอกว่าสำรวจงานสถาปัตยกรรมที่มีคุณค่าในท้องถิ่น วิวัฒนาการความคิดในการออกแบบ วางแผนผังหน้าที่ใช้สอยวิเคราะห์รูปทรง การใช้งานที่ว่างส่วนประกอบของอาคารสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นเช่นอาคารทางศาสนาบ้านพักอาศัยเป็นต้น เพื่อบันทึกเป็นฐานข้อมูลในการอนุรักษ์โดยเสนอเป็นรายงาน นะครับการสำรวจภายใต้การแนะนำและดูแลของอาจารย์ที่ปรึกษาเฉพาะวิชา นะครับแล้วก็ฝึกปฏิบัติ เขียนแบบประกอบทางด้านสถาปัตยกรรมและการออกแบบสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นประยุกต์ซึ่งเราเรียนในลักษณะของวิชาเลือกเสรีครูก็ต้องขออนุญาตไว้ก่อนว่า ในเมื่อเอามาเปิดเป็นเลือกเสรีในส่วนหลังที่บอกว่าฝึกปฏิบัติเขียนนะครับครูอาจจะตัดออกเพราะว่ามันมันไม่มันเราไม่มีความถนัดเฉพาะทางเพราะจริงๆรายวิชานี้จะจัดไว้ให้นักศึกษาเอกสถาปัตยกรรมเรียนนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้นักศึกษามีความกังวลถ้าเห็นคำอธิบายรายวิชานะครับทีนี้ มาดูวัตถุประสงค์ของการเรียนของรายวิชานี้ซึ่งครูเอามาพูดง่ายๆว่าทีมอาจารย์ผู้สอนเอามายำรวมกันแล้วให้ได้ใช้วัตถุประสงค์ในรายวิชานั้นให้เหมือนเหมือนกันนะครับวัตถุประสงค์ที่หนึ่งนะครับนักศึกษามีความเข้าใจในความหมายของอาคารพื้นถิ่นหรือสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นนะครับอันที่สองนะครับวัตถุประสงค์ข้อที่สอง นักศึกษาสามารถวิเคราะห์รูปแบบของสถาปัตยกรรมที่เกิดจากค่านิยมทางวัฒนธรรมและประเพณีได้อันที่สามนะครับ หรือวัตถุประสงค์ข้อที่สาม นักศึกษาเข้าใจและอธิบายความแตกต่างทางกายภาพนะครับทางภูมิประเทศที่ส่งผลต่อรูปแบบของสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นนะครับคือพูดง่ายๆว่าหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านพื้นที่แต่ละหมู่พื้นที่นั้นจะมีภูมิประเทศแตกต่างกันนะครับอย่างหมู่บ้านท่าแร่ก็จะติดลุ่มน้ำก็จะติด น้ำหนองหานนะครับอย่างบ้านที่อยู่ไกลๆอย่าง อย่างบ้านหลุบเราหรือบ้านอะไรนะครับที่อยู่แถวบึงภูพานก็จะเป็นลักษณะของการการดีไซน์บ้านหรือรูปทรงของบ้านต่อให้เป็นบ้านพื้นถิ่นก็ย่อมมีความแตกต่างกันระดับหนึ่งเพราะว่าอยู่ที่ภูมิประเทศด้วยนะครับ ทีนี้ข้อที่สี่วัตถุประสงค์ข้อที่สี่นะครับนักศึกษาปฏิบัติการลงพื้นที่และศึกษาลักษณะเด่นอัตลักษณ์สถาปัตยกรรมในท้องถิ่นได้นะครับแล้วข้อที่ห้านำผลที่ลงพื้นที่มาเสนอเป็นรูปแบบนะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมในบ้านพักอาศัยคือพูดง่ายๆว่าเอามานำเสนอในในชั้นเรียนนะครับโดยที่วัตถุประสงค์ที่ครูเขียนขึ้นมาทั้งหมดกับคำอธิบายรายวิชาเนื่องจากมันเป็นสถานการณ์สถานการณ์ของการระบาดของโรคโควิดก็ไม่อยากให้นักศึกษาเป็นกังวลคือบางสิ่งบางอย่างถ้ามันไม่สามารถทำได้ตามวัตถุประสงค์จริงๆก็ครูในฐานะผู้สอนหรือว่าทีมงานของพวกครูก็พยายามคิดหาวิธี ที่เราจะสามารถนำมาชดเชยหรือนำมาส่งงานแทนหรือว่าปฏิบัติงานแทนในส่วนที่ต้องไปปฏิบัติจริงนะครับทีนี้ในรายวิชานี้ในเทอมนี้นะครับมีอาจารย์ผู้สอนอยู่สองท่านก็จะมีครูนะครับก็คืออาจารย์สิทธิรักษ์แจ่มใสนะครับซึ่งเบอร์โทรก็เบอร์ที่สามารถติดต่อได้ก็คือศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า เก้า สอง สอง นะครับครูเองก็จบการศึกษาระดับปริญญาตรีทางด้านเทคโนโลยีก่อสร้างนะครับแล้วก็จบปริญญาโททางด้านบริหารการศึกษากับการบริหารจัดการภาคภาครัฐนะครับส่วนท่านอาจารย์ดำเกิงจันทร์ส่องนะครับก็สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีวิศวกรรมโยธาแล้วก็ปริญญาโทวิศวกรรมทรัพยากร แหล่งน้ำ ทีนี้มาดูสถานที่ที่เราใช้เรียนใช้สอนกันนะครับ จริงๆตอนนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะการสอนออนไลน์หรือสอนสดแล้วแต่อาจารย์ที่จะเข้าบรรยายแต่ละสัปดาห์ ซึ่งเผอิญว่าครูไม่ค่อยชอบหรือว่าไม่ถนัดในการบรรยายสด เพราะว่าการบรรยายสดมันทำให้ครูไม่สามารถควบคุมเนื้อหาบางอย่างได้ ครูก็ต้องขออภัยไว้ก่อน เพราะฉะนั้นครูก็เลยใช้ลักษณะการอัดคลิปเป็นสัปดาห์เอานะครับ แต่ว่าเวลาเวลาถ้านักศึกษาเกิดปัญหาหรือไม่เข้าใจอะไรก็สามารถทักไลน์มาสอบถามครูได้ตลอดนะครับ แต่ถ้าบรรยากาศหรือว่าสถานการณ์ของโควิดมันมันดีขึ้นนะครับ เราก็จะไปเรียนที่ห้อง หนึ่งเก้าสองหนึ่งสาม ในเวลานะครับ ในตารางก็คือ เก้าโมง แต่ครูจะให้เริ่มที่ เก้าโมงครึ่งนะครับ เป็นต้นไปนะครับ ทีนี้เวลามาเรียนวิชาครูนะครับ สิ่งที่ทุกรายวิชาเขาก็ต้องแสดงให้นักศึกษาเห็นก็คือการเข้าเรียนแต่ละรายวิชานั้น เขาจะมีการแบ่งสัดส่วนคะแนนยังไงนะครับ ในแผนเดิมนะครับที่มันโชว์ไว้อยู่นะครับ ซึ่งครูก็ขอยึดแผนเดิมไว้ก่อน แต่ว่าถ้าสถานการณ์โควิดมันยังไม่ไม่จืดจางหรือว่ายังมีปัญหาก็อาจจะปรับสัดส่วนคะแนนไปตามสถานการณ์จริง คะแนนเข้าชั้นเรียนนะครับ ครูจะให้ สิบ คะแนนนะครับ ซึ่งถามว่า สิบ คะแนนนี้ครูจะเอามาจากไหนนะครับ ครูก็จะพยายามเช็คเวลาครูสั่งงาน แล้วถ้าใครส่งส่งงานสม่ำเสมอทางไลน์ก็จะถือว่าเป็นคะแนนมาเรียน แต่ครูก็จะตั้งไว้ที่ สิบ คะแนน คะแนนลงพื้นที่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างจะจะเยอะ ซึ่งปกติถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดนั้น การลงพื้นที่ครูจะแบ่งออกเป็นสองวิธี วิธีที่หนึ่งคือนักศึกษาคนไหนนะครับ ถ้าไม่รู้จะไปยังไงลงยังไง เพราะว่าบางทีเราไปเองเราก็ไม่รู้จะไปติดต่อชาวบ้านอะไรยังไงนะครับ ครูก็จะให้รวมชื่อกันมา แล้วครูก็จะให้สมัครเข้ามาว่า โอเค ปีนี้นะครับ อาจจะมีนักศึกษา ห้าสิบ คน หกสิบ คนมาครูก็จะได้ติดต่อทางทางหมู่บ้าน แล้วก็อาจจะมีการบริหารจัดการในการเหมารถในการที่จะจัดอาหารอาหารให้เราเพื่อที่จะไปไปคุยไปสำรวจแล้วก็ไปสอบถาม พูดง่ายๆว่าเราจะไปปฏิบัติจริงที่หมู่บ้านที่มีความเป็นพื้นถิ่นจริงๆนะครับ แต่ถ้านักศึกษาคนไหนมีความพูดง่ายๆมีความคล่องตัวเองอยู่แล้ว สามารถที่ไปลงพื้นที่หาบ้านพื้นถิ่นนะครับ อย่างบ้านโนนหอมเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมผู้ไทยที่มีบ้านพื้นถิ่นเยอะ ก็อาจจะสามารถไปไปลงพื้นที่เองได้เลยนะครับ เพียงแค่ว่าการลงพื้นที่นั้นครูไม่อยากให้ซีเรียสคือหมายความว่าเราสามารถปรับตามสถานการณ์ได้ตลอดนะครับ ถามว่าถ้าในเคสที่ไปลงพื้นที่กับครูนะครับ ถ้าสามารถไปกับทางทีมรายวิชานี้ไปจริง เราก็จะยกเครดิตให้ก็คือลงเสร็จปุ๊บก็ไม่ต้องนำเสนออะไรเพราะครูเห็นแล้วว่าพวกคุณไปลงจริง แล้วก็ทำข้อมูลจริงนะครับ แต่ถ้ากลุ่มที่ไปลงพื้นที่เองนะครับครูก็ต้องรบกวนว่าครูเองก็คงไม่รู้ว่าคุณไปลงได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอความอนุเคราะห์จากพวกคุณและรบกวนพวกคุณทำเป็นคลิปกลับมาส่ง ว่าคุณได้ไปสอบถามบ้านนั้นบ้านนี้นะครับ ทีนี้คะแนนที่สามคือคะแนนโมเดลหรือว่าหุ่นจำลองบ้านพื้นถิ่น ซึ่งเผอิญว่าสัปดาห์หน้ากันแล้วกันเดี๋ยวครูจะเอาตัวอย่างบ้านที่เป็นโมเดลมาให้พวกเรานะครับว่า การทำหุ่นจำลองหรือว่าโมเดลน่ะปีนี้ครูก็จะให้กลุ่มหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ คนเท่านั้นคือจะไม่ให้เยอะทำเป็นบ้านพื้นถิ่นโดยใช้วัสดุนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ไอศกรีมกล่องกระดาษเลยแล้วแต่เพียงแค่เราต้องไปดูลักษณะสภาพหรือว่าสัดส่วนของบ้านที่เป็นอาคารพื้นถิ่นบ้านพักอาศัยจริงๆมาทำหรืออย่างปีที่แล้วเผอิญว่าตอนปลายไอ้เทอมก็ติดสถานการณ์โควิดเหมือนกันก็มีนักศึกษาหลายคนหาวิธีแก้ไขปัญหาครูก็ได้ให้เขารวบรวมเงินเพื่อที่จะทำเป็นงานกลุ่มโดยที่ให้นักศึกษาเอกสถาปัตยกรรมทำหุ่นจำลองของโรงเรียนบ้านน้ำบ่อดงหรืออะไรเนี่ยถ้าครูจำไม่ผิดที่มุกดาหารคือพูดง่ายๆทำผังโรงเรียนแล้วทำเป็นทั้งโรงเรียนเลยแล้วก็ทำเป็นโมเดลเป็นโต๊ะกระจกนะครับแล้วก็ไปมอบให้ทางโรงเรียนซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเกิดประโยชน์แล้วก็เกิดความภาคภูมิใจนะครับว่าเราได้เอางานที่เราทำนี้ไปมอบให้กับชุมชนได้จริงนะครับแล้วก็สอบปลายภาคสามสิบคะแนนแต่เวลาสอบปลายภาคครูอาจจะไม่สอบครั้งเดียวสามสิบคะแนนนะครับ อาจจะแบ่งสอบนะครับด้วยการที่มันเป็นสถานการณ์อย่างนี้ด้วย แล้วคะแนนเข้ากลุ่มไลน์ซึ่งตอนนี้นักศึกษาหลายท่านก็จะได้ห้าคะแนนไปแล้วใครก็ตามที่เข้าในอยู่เข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์แล้วส่งชื่อนามสกุลมาตอนนี้ครูก็ให้ไปแล้วนะครับห้าคะแนนแล้วก็เอกสารประกอบการสอนนะครับ อีกสิบคะแนนนะครับพอมาถึงเอกสารประกอบการสอนครูต้องชี้แจงเอกสารประกอบการสอนครูขออนุญาตนะครับว่าไม่ว่านักศึกษาจะบอกว่ามีหรือไม่มีก็ช่างในเมื่อมาลงเรียนในเทอมนี้เอกสารประกอบการสอนคือตัวนี้ซึ่งปกตินั้นทางทีมรายวิชาจะเป็นคนจัดเตรียมไว้ให้นักศึกษานะครับจะเป็นชุดละห้าสิบบาททีนี้มันเกิดปัญหาตรงที่ว่าหนึ่งมันอยู่ในช่วงโควิดนักศึกษาบางคนก็ไลน์มาถามครูแล้วเราว่ารับเอกสารเลยได้ไหมทีนี้ครูก็เลยมองว่าจะทำเป็นสองแนวทางแนวทางที่หนึ่งก็คือ ใครที่อยู่ใกล้สะดวกนะครับอาจจะมาติดต่อขอรับที่ห้องทำงานของครูที่อยู่โรงฝึกงานสถาปัตยกรรมนะครับโดยที่ครูอาจจะจัดนักศึกษามานั่งประจำแต่เวลามารับก็อยากให้รับแบบห่างๆนะครับโดยมาชำระเงินแล้วก็รับแต่ว่าในชุดเอกสารชุดนี้เดี๋ยวครูจะติดชื่อนามสกุลของนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนทุกคนนะครับเพราะว่าจะได้ชัดเจนว่าคุณได้คะแนนส่วนนี้ไปได้ไปแล้วนะครับคือ ถ้าเอกสารอยู่แสดงว่ายังไม่มารับเอกสารคะแนนสิบคะแนนคุณก็จะไม่ได้รับแต่ถ้าเอกสารที่เป็นชื่อคุณหายไปหรือว่าชื่อนักศึกษาหายไปแล้วแสดงว่าเอกสารนั้นได้รับการมาจัดซื้อไปแล้วแต่อีกวิธีหนึ่งครูไม่รู้ ครูก็เลยกล่าวว่าถ้าใครอยู่ไกลแล้วไม่สะดวกอาจจะให้โอนเงินเข้ามาแล้วส่งทางเคอรี่ครูไม่รู้ว่าถ้าชุดละห้าสิบบาทบวกยี่สิบบาทเนี่ยมันจะพอในการส่งหรือเปล่านะมันคือพูดง่ายๆว่าถ้าใครจะเลือกวิธีที่สองเพราะครูไม่แน่ใจสถานการณ์โควิดจริงๆว่าเราจะได้เข้ามหาลัยง่ายไหมนะครับก็อาจจะทักไลน์มาโดยที่ครูเดี๋ยวคุยเสร็จครูก็จะกลับไปคุยในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมอาจจะให้หมายเลขบัญชีเพียงแค่ถ้าใครจะใช้วิธีที่สองนะครับมันก็จะกลายเป็นชุดละเจ็ดสิบบาทรวมค่าส่งเพียงแค่นักศึกษาก็ทัก ส่งข้อมูลมาให้ครูก็คือหนึ่งที่อยู่ตัวเองบ้านเลขที่ให้ชัดเจนรวมทั้งเบอร์โทรครูจะใช้บริการของเคอรี่นะครับเพราะว่าเคอรี่นะเขาจะโทรตามเรานะครับเพื่อที่จะได้จัดส่งเอกสารไปนักศึกษาได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากให้นักศึกษาตัดสินใจเองนะครับเพียงแค่ว่าถ้าใครโอนเงินมาเสร็จปุ๊บก็ส่งข้อข้อความมาให้ครูว่าโอนเงินเข้าตัวนี้แล้วเสร็จแล้วก็ที่อยู่อย่างนี้ครูก็จะรีบให้ทีมงานนักศึกษาที่ช่วยงานครูนี่แหละนะครับเป็นคนรีบดำเนินการจัดส่งให้ก็จะได้เอกสารได้รับเร็วขึ้นพูดง่ายๆว่าถ้ามีเอกสารอยู่ในมือเราต่อให้ครูบรรยายหรือไม่บรรยายก็ยังพอมีมีคัมภีร์ในการอ่านนะครับ ทีนี้นะครับครูขอเบรกแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าอ่านแล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะยาวนะครับ